รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Ringside สังเวียนหุ้น
สนับสนุนโดย ที พี ไอ โพลิน จำกัดมหาชน เราสร้างอนาคต ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริการด้วยหัวใจเพื่อความสุขคนไทยได้มีบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ringside สังเวียนหุ้นนะครับผมคิดว่า ท่านที่ติดตามการลงทุนในตลาดหุ้นอยู่มีอยู่ประเด็นหลักๆที่ทุกคนอยากรู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นในภาพตลาดหุ้นไทยในระยะสั้นนั่นก็คือการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามของบริษัทจดทะเบียนครับซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามที่ออกมาเนี่ยไม่ดีนะครับแต่มีหุ้นหลายตัวประกาศออกมา เขาเรียกว่าไม่ดีมากๆโดยเฉพาะในกลุ่มพลังงานแต่ราคาหุ้นขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มพลังงานครับทิศทางจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันครับ
เคาะระฆัง
กลับเข้าสู่ช่วงเคาะระฆังครับผมกำลังจะพูดถึงหุ้นกลุ่มพลังงานโดยเฉพาะตัวที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนั่นก็คือปตท.สผ.ครับสิ่งที่เราเห็นในภาพระยะสั้นเนี่ยก็คือว่าการเคลื่อนไหวของปตท.สผ.ไม่ลงครับผมอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในปตท.สผ.และทำไมปตท.สผ.จึงขาดทุนเยอะในระดับ สี่หมื่น กว่าล้านน่าจะเยอะที่สุดนะครับตั้งแต่มีการรายงานผลประกอบการออกมาแต่ราคาหุ้นขึ้นทิศทางจะเป็นอย่างไรเจาะกันแบบลึกๆเลยครับในวันนี้สำหรับปตท.สผ.ครับ
ฝ่ายน้ำเงินสัปดาห์นี้ Ringside สังเวียนหุ้น ยกที่สอง
กลับเข้าสู่ยกที่สองนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนให้ความสนใจมากที่สุดก็คือการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามครับและภาพล่าสุดเนี่ยโฟกัสมาที่กลุ่มพลังงานนอกเหนือจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วเขาไปโฟกัสในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับพลังงานไฮไลท์มากๆในช่วงวันหยุดสามวันที่ผ่านมามีแต่คนพูดถึงเรื่องปตท.สผ.ครับวันนี้ผมจะมาเจาะลึกปตท.สผ.ครับ สองสาม ประเด็นประเด็นแรกทำไมงบมันออกมาขาดทุนขนาดนั้นประเด็นที่สองที่สำคัญที่สุดก็คือราคาตลาดไม่ลงฮะวิ่งขึ้นครับ นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นไฮไลท์มากที่สุดและหลายคนที่เป็นนักลงทุนหน้ากระดานติดตามอยู่ครับ คุณอภิชัยครับ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นกับปตท.สผ.ครับ
ก็ธุรกิจปตท.สผ.จริงๆเนี่ยก็คือว่าธุรกิจหลักเขาก็คือสำรวจแล้วก็ผลิตนะครับปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
หลักๆเนี่ยโครงการทั้งหมดมีทั้งหมด สี่สิบสาม โปรเจกต์นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นโครงการที่สำรวจและผลิตจริงตอนนี้ยี่สิบสอง
ครับ อืม
มีอยู่ทั่ว สิบเอ็ด ประเทศทั่วไปหมด
ครับ
ในเอเชียเนี่ยรอบบ้านเราเนี่ยมีหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียพม่าหรือในเวียดนามหรือใน
อืม คือสำรวจดูว่ามีแหล่งก๊าซหรือเปล่า
ครับครับ
แล้วก็ขุดเจาะเอาก๊าซขึ้นมาขายอันนี้คือหน้าที่ของเขาครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ก็จะมีไปหมดไม่ว่าจะเป็นแคนาดาโอมานหรือแอลจีเรียอันนี้เป็นธุรกิจหลักๆของเขาอะนะครับ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ผลกระทบที่เมื่อกี้เนี่ยถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีมันขาดทุน ออกมามีการขาดทุน
ออกมาสี่หมื่น กว่าล้านหนังสือพิมพ์ยังลงว่านักวิเคราะห์คาดการไว้เพียง
สี่หมื่นกว่าล้านบาท
สองหมื่น กว่า
ครับครับแต่นี้ไอ้ตัวที่มันโผล่เข้ามาสี่หมื่นกว่าล้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตั้งสำรองเรียกว่าตั้งสำรองส่วนลดของมูลค่าสินทรัพย์เพราะสินทรัพย์ของเขาที่มีเนี่ยเป็นบ่อน้ำมัน
ครับ ครับ
ที่อยู่ในต่างประเทศทั้งหมด
ครับ
ความเสี่ยงหนึ่งของปตท.คือเขาบันทึกเป็นรูปดอลลาร์ด้วย
อืม
นะฮะแล้วก็ราคาสินทรัพย์ของเขาคือก๊าซและน้ำมัน
ครับ
ซึ่งอันนี้มันจะผันผวนตามราคาทิศทางราคาน้ำมันแล้วก็ก๊าซโลกซึ่งต้องยอมรับว่าตั้งแต่
ครับ
ต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ เหรียญ
ครับ
แล้วก็จะทยอยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
จนเดือนกว่าๆสองเดือนกว่าๆเนี่ยลงไปต่ำสุดต่ำกว่าสี่สิบเหรียญ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ในทางบัญชีเนี่ยเขาประเมิน มันจะมีการประเมินก็คือว่า asset valuation มันหายไปเยอะ
ครับ
มันจึงต้องมีการตั้งเขาเรียกว่าตั้งสำรอง impairment
ครับ
ตรงนี้ตัวเลขไตรมาส สามไตรมาสเดียวมีการวางสำรองมาทั้งหมด
ครับ
สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท
อ๋อซึ่งก็แปลว่าเหตุผลที่เขาตั้งสำรองเนื่องจากราคาน้ำมันลงจากประมาณแปดสิบเหลือสี่สิบเอาคร่าวๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับหายไปครึ่งหนึ่งมันก็เลยเป็นผลออกมาขาดทุนถึง
ครับ
สี่หมื่น กว่าล้าน
ครับครับ
ในทางกลับกันผมถามว่าสมมติถ้าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นเขาก็จะมีกำไรใช่ไหมฮะ
อ่าครับ ถูกต้องแต่ว่าไอ้การกลับขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ทางบัญชีถ้ากลับเหรียญสองเหรียญอะไรเนี่ยอาจจะไม่มีการบันทึกแต่ถ้ากลับเป็นสิบเหรียญ
ครับ ครับ
มีโอกาสที่จะบันทึกกลับมากลับข้างได้
อืม
นะครับอันนี้เป็นมันเป็นผลกระทบทางบัญชีโดยตรงๆเลย
ครับ ครับ
อันนี้มาพูดถึงความเสี่ยงของตัวปตท.สผ.นิดนึงมันจะมีความเสี่ยงแรกเลยก็คือว่าราคาน้ำมันที่มันขึ้นลง
อืม ครับ
และอีกจุดหนึ่งในไตรมาสสามที่เป็นความเสี่ยงของเขาคือว่าการบันทึกบัญชีของปตท.บันทึกอยู่ในรูปดอลลาร์
ครับ
ค่าเงินบาทในไตรมาสสามมันอ่อนค่าลง
อืม ครับ อืม
ทำให้ตรงนี้มันมีขาดทุนจากตัว forex เข้ามา
ครับ
ในไตรมาสสามเนี่ยอีกประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท
โอ้สองเด้งเลยก็คือหนึ่งราคาของที่เราขายเนี่ยมันปรับตัวลดลง
สองเด้ง ถูกต้องครับ
สองการรับรู้ราคาของเป็นดอลลาร์พอดอลลาร์แข็งค่าบาทอ่อนค่าก็ขาดทุนอีก
ครับและอีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือว่า
ครับ
การขายน้ำมันเนี่ยมันต้องมีการทำ hedging
ครับ
นะฮะคือ hedging ถ้าทำถูกถ้าทำถูกทางกำไร
ประกันความเสี่ยง ครับ
ทำผิดทางก็ขาดทุน
ครับ
ปรากฏว่าไตรมาสสามเนี่ยต้องต้องต้องยอมรับว่าการบริหารจัดการของปตทปตทสผดีมาก กลับมามีกำไรตรงนี้
ครับ
สามจุดห้า พันล้านบาท
อืม
ก็มาออฟเซ็ตกันได้แต่ว่าหนักๆเนี่ยมันจะเป็นการบันทึกในตัวการปรับลดของอ่า impairment ตัวนี้ก็คือปรับลดมูลค่าของสินทรัพย์ที่เขามีลงมา
ครับ
ซึ่งจริงๆสัญญาณมันมีตั้งแต่ ไตรมาสสี่ปีแล้วละที่ราคาน้ำมันเริ่มลง
อืม ครับ
มีการบันทึกรอบนั้นประมาณประมาณสักพันล้านบาท นะครับ
โอ้แต่ไม่เยอะคือบันทึกบันทึกตอนที่ราคาน้ำมันเริ่มลง
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เริ่มลงตอนนั้นพันล้านบาท
อืม
แล้วก็มาจากแหล่งเดียวก็จะเป็นที่มารีนาออยแซนแต่รอบนี้มันมาจากห้าแหล่งก็มีมารีนาออยแซนมีมอนทาร่า
ครับ อืม ครับ
มีแหล่งเบนจามา
ครับ
แล้วก็มีที่โอมาน
ครับ
แล้วอีกแหล่งหนึ่งก็ อีกแหล่งหนึ่งน่าจะเป็นอยู่ในทางแถบเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้
ครับ
ก็คือหลักๆห้าแห่ง
ครับ
ก็ทำให้มีการบันทึกเข้ามาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นแรงกดดันให้ราคาหุ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราตัดพวกรายการพิเศษพวกนี้ออกไปเนี่ยไตรมาสสามเนี่ยในส่วนของสผเองเนี่ยกำไรน่าจะอยู่ที่
ครับ
สามจุดห้า พันล้านบาท
ครับทำไมเขาไม่บันทึกในส่วนด้อยค่าที่เกิดขึ้นทุกๆไตรมาสล่ะครับเพราะราคาน้ำมันมันลงตลอดทำไมมันต้องโผล่ไตรมาสที่สามไตรมาสเดียว
อ๋อจริงๆ อ๋อมันไม่จำเป็นว่าต้องต้องโผล่ไตรมาสสามอันนี้เป็นเป็นเป็นดุลพินิจของของทางทางบัญชีมากกว่า
ครับ อืม
นะครับทีนี้เขาก็อาจจะมีการปรับนะไตรมาสสามอาจจะเป็นมุมมองว่าเอ้ยราคาน้ำมันระดับเนี้ยมันมันอาจจะโอกาสในการที่มันจะลงไปอีกมันน้อย
ครับ อืม
โอกาสที่จะทำให้ปรับบ่อยๆเนี่ยดุลบัญชีมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมางั้น
ครับ
ที่ลงเนี่ยโดยดุลส่วนหนึ่งก็คิดว่าทางผู้บริหารก็มองว่าราคาน้ำมันระดับตรงนี้ มันลงมาค่อนข้างต่ำแล้วก็ปรับเนี่ยมันดูสมเหตุสมผลในในในแง่ของทางบัญชี
ครับ ครับ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยในมุมมองของนักวิเคราะห์เขามองไงมันจะมีผลกระทบของต่อสผหรือมันจะไม่มีและอนาคตมันจะเป็นอย่างไรครับ
ต้องกลับมาดูอย่างนี้ก็คือในตัวสผเนี่ยถ้าเรามองข้ามไปนิดนึงว่าอ่ะแล้วไตรมาสสี่
ครับ อืม
มันจะเป็นไง
อืม
นะฮะ วิวของนักวิเคราะห์ที่มองกันเนี่ย ปรับ impairment รอบนี้ปรับไปตัวเลขค่อนข้างเยอะละเพราะงั้นความเสี่ยงที่มันจะราคาจะมีการปรับอีกเนี่ยค่อนข้างน้อย
คือยกเว้นราคาน้ำมันจากสี่สิบกว่าลงไปเหลือยี่สิบอันนั้นอาจจะกระทบ
ถูกต้องอาจจะลงไปสามสิบกว่าหรือยี่สิบอาจจะกระทบ
อ่า แต่ถ้าเกิดมันสี่สิบอยู่ห้าสิบอยู่หกสิบหรือลงมาสามสิบแก่ๆนี่ไม่มีผลกระทบละ
โอกาสที่จะมี โอกาสจะมี impairment เนี่ยน้อยมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็ แล้วมาดูในแง่ของราคาขายราคาขายเนี่ยในส่วนของอ่าสผนี่เขาจะทำอยู่สองส่วนก็คือจะมีสินค้าที่เขาได้ออกมา
ครับ ครับ
เวลาขุดเจาะมาก็จะมีก๊าซกับน้ำมัน
อืม ครับ
ก๊าซเนี่ยเจ็ดสิบน้ำมันพวกสินสินค้าปิโตรเลียมประมาณสักสามสิบ
อืม
ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่
ครับ
ก็ราคาน้ำมันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เทียบเป็นบาร์เรลก็คงอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด
อืม
แต่จุดไตรมาสสี่ของสผที่อาจจะยังยังหน่วงหน่วงนิดนึงก็คือว่าราคาแก๊สเนี่ย
ครับ
มันจะลดลงอีกราคาขายแก๊สนะครับมันมีโอกาสที่จะลดลงประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเทียบกับไตรมาสก่อนสาเหตุก็เนื่องจากว่า แก๊สเนี่ยเวลาขายเนี่ยเขาจะขายเป็น contract contract
ครับ
มีการทำสัญญาสามเดือนหกเดือนเพราะงั้นราคาเนี่ยมันจะปรับมันจะมี lag time จากราคาน้ำมันที่ลงเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ราคาณวันนี้อาจจะเป็นราคาอ้างอิงทำสัญญาเมื่อประมาณสามเดือนก่อนมันมันยังไม่สะท้อนตัวเลขจริง
ครับ
ไตรมาสสี่เนี่ยราคาขายก๊าซเนี่ยมันจะลงอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยถ้าไม่มีตรง impairment ตรงนี้เราก็คิดว่าผลกระทบ downside ของปตท.สผ.เนี่ยไตรมาสสี่ก็ไม่น่ากลัวอะไร
ครับ
นะครับทั้งปีทั้งปีเบื้องต้นเนี่ยเราประเมินว่า เก้าเดือนเนี่ยขาดทุนอยู่ สามหมื่นหกพัน
ครับ
นะฮะทั้งปีเราคิดว่าตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสามพัน ก็หมายความว่าไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะมีกำไรประมาณสัก สองพัน ล้านบาท
ครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับปตท.สผ.บอกได้ไหมครับว่านี่คือสถานการณ์คือข่าวร้ายชิ้นสุดท้ายของสผ.หรือว่ามีอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก
นะฮะ สิ่งที่ต้องระวังกับสผ.มากเลยก็คือว่าราคา commodity เนี่ยมันต้องยอมรับว่า มันเป็นอะไรที่ จะมีใครไปคาดเดาว่ามัน bottom แล้วจริงๆหรือเปล่า
อ่าไม่มีใครคาดการณ์ได้
ไม่มีใครคาดการณ์ได้
ไม่มีใครใครคาดการณ์ได้ commodity
ครับแต่นี้มาดูในแง่ของราคาบ้าง
ครับ ครับ
นะฮะสผ.เนี่ยถ้านักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์ valuation เนี่ยใช้ ดี ซี เอฟ
ครับ discount cash flow
คิด คิดกระแสส่วนลดเงินสดมาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยจากสมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ย ดี ซี เอฟ เนี่ยของสผ.เนี่ยมันอยู่เก้าสิบบาท
ครับ
นะครับแต่นี้
ราคาตลาดณวันที่เราคุยกันเจ็ดสิบต้นๆ
มา เจ็ดสิบเจ็ดสิบต้นๆก็มี discount อยู่นะแต่นี้มามองในแง่
ครับ ครับ
conservative นิดนึงแต่นี้ผมบอกว่าถ้าผมไปดู book value เลย
ครับ
book value ตอนนี้หนึ่งร้อยสามบาท
อืม
นะฮะมันมี impact
โอ้ก็สูงขึ้นมาอีก
มันมี impairment วางมาอีกอ่า impairment ที่ขาดทุนเนี่ยผมคิดต่อหุ้นเนี่ยออกมาจะอยู่ประมาณสักสิบสองบาทเอาหนึ่งร้อยสามลบสิบสองเนี่ยมันก็ตกประมาณเก้าสิบเพราะฉะนั้นแฟร์จริงๆเนี่ยตรงเก้าสิบบาทเนี่ยก็ต้องถือว่า
ครับ ก็เหลือประมาณเก้าสิบ ครับ
ค่อนข้างจะค่อนข้างต่ำใน range ของน้ำมันที่ต้องบอกว่าบนสมมติฐานว่าน้ำมันอยู่ระดับ สี่สิบกลางๆ
ครับ
ถึงห้าสิบราคาที่สมเหตุสมผล
ครับคือถ้าราคาน้ำมันลงไปยี่สิบนี้ก็ช่วยไม่ได้
อันนั้นต้อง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 ปรับไปวิวหนึ่งเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่เราวางได้คือถ้าท่านเห็นราคาสผ.ยืนสี่สิบบาทผมเทียบเอา
อ่าอ่า
conservative เลยสี่สิบบาทยืนได้ราคาเจ็ดสิบบาทต่ำกว่าแฟร์เก้าสิบบาทก็ยังซื้อได้
ก็คือพูดง่ายๆคือตราบใดที่ราคาน้ำมันดิบของโลกเนี่ยอยู่ในระดับสี่สิบ
ครับ
สี่สิบต้นๆราคาเฉลี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ราคาสผ.ที่เจ็ดสิบบาทถือว่าไม่แพง
ไม่แพงนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเมื่อวานนี้
ราคามันขึ้นทั้งๆมีข่าวร้าย
ราคามันขึ้น ครับก็คือตัว
คำถามคือแล้วทำไมคนแพนิคกันคือคือถ้าวิเคราะห์อย่างเงี้ยฟังจากคุณอภิชัยพูดเนี่ยมันมันก็คือไม่มีอะไรร้าย
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมปรากฏว่าในวันจันทร์เปิดตลาดวันแรกหลังจากปิดสามวันเนื่องจากสผ.ประกาศงบมาในช่วงเราปิดสามวันเนี่ย
ครับ
ทำไมในช่วงสามวันวันหยุดเนี่ยโอ้โหมีแต่ข่าวร้ายมีแต่ข่าวกลัวว่าปตท.สผ.จะเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยมันก็คือข่าวร้ายชิ้นสุดท้าย
ครับ ครับ
และมันก็ควรจะบวกและก็บวกจริงๆ
ครับ
แต่ทำไมคนกลัวมากฮะ
มันก็เป็นความกลัวครับเพราะคือตัวเลขขาดทุนเยอะนะครับตอนนี้ในการย่อยข่าวของของทั้งนักลงทุนเอง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็คือยังไม่มีการย่อยข่าวที่ดีนักนั้นในในช่วงเช้าที่ตัวเลขออกมามีการชี้แจงจากทางโบรกเกอร์เองนักวิเคราะห์เองเนี่ยเขาเข้าใจว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์ ที่มีการส่งตัวเลขให้ถึงนักลงทุนเนี่ยมันชัดเจนขึ้นนะครับแต่ใน
ครับคือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แต่ละโบรกเกอร์ก็มองคล้ายๆกันว่า
ครับ
ไม่มีอะไรน่ากลัวหรือเปล่า
ครับครับเพราะว่าจริงๆตัวเลขที่ขาดทุนเนี่ยมันเป็นตัวเลขทางบัญชีนะครับ
ครับ
มันไม่ได้ทำให้ cash มีผลกระทบเลยเลย cash ปัจจุบันของสผเนี่ย
ครับ
หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท
ครับ
ยังอยู่ในปริมาณที่เยอะมากมันเป็นตัวเลขขาดทุนทางบัญชีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น เมื่อข้อมูลไปถึงลูกค้าความกลัวลดลงแต่ผมคิดว่าในวิวของที่เป็นสถาบันเองหรือนักลงทุนรายใหญ่ที่ข้อมูลครบถ้วนเนี่ยผมเข้าใจว่าก็ไม่ได้ทำให้ในมุมมองที่ต้องยอมรับว่ากลุ่มกลุ่มนักลงทุนพวกนี้
ครับ ครับ
มีผลกับตลาดก็คิดว่า มันมันไม่ได้เอฟเฟกต์มาในราคาหุ้น
ครับ
ในในในช่วงเปิดตลาดนะครับมันมันก็ทำให้ราคาเนี่ยฟื้นตัวมาค่อนข้างดีนะครับก็คือดาว
อืม
downside ของปีนี้มันไม่เยอะแล้วล่ะ
อืม
นะครับแต่ปีหน้าเนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าราคาน้ำมันมันอยู่ตรงไหน
ครับสผเนี่ยยกเว้นเรื่องราคาน้ำมันที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีมีเรื่องอะไรที่ concern อีกไหมครับอย่างอย่างก่อนหน้านี้พูดถึง sand oil พูดถึงอะไรอีกหลายอย่าง
ครับ ครับ
ครับ
ความเสี่ยงของสผเองก็คือว่า จะต้องหา
ครับ
แหล่งผลิตใหม่ๆ
ครับ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของสัมปทานของเราที่ยังติดขัดกันอยู่เนี้ย
ครับ
นะถ้ามันหาบทสรุป ได้ช้าเนี่ยมันจะมีผลต่อการวางแผนการ ขุดเจาะผลิตเพราะว่าการที่จะผลิตต่อในแต่ละหลุมเนี่ยมันใช้ระยะเวลาเตรียมเนี่ยอย่างน้อย สามสี่ ปี
ครับ
ในเรื่องของสัมปทาน ปิโตรเลียมของเราเนี่ยถ้าช้าไปเนี่ยผมว่ามันมันจะมีความเสี่ยงซึ่งเป็นอีก สองสาม ปีถ้าเรื่องนี้ไม่ชัดเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงของสผที่เข้ามาในอนาคต
ครับภาพรวมของกลุ่มน้ำมันบ้างนะครับสผนี่ชัดเจนแล้วตอนนี้กลุ่มน้ำมันประกอบด้วยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นไม่ว่าจะเป็นพลังงานต้นต้นน้ำไม่ว่าจะเป็น holding ไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมี มุมมองของคุณอภิชัยมองพลังงานล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไร
ถ้ามองไปที่ราคาน้ำมันน้ำมันเลย
ครับ
นะครับงั้น ในแง่ของ ตัวเลขล่าสุดที่มีจากหลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็น อี ไอ เอ หรือว่า โอเปก เองที่ตัวเลขที่ส่งสัญญาณออกมาในตลาดนี่ก็คือว่า
ครับ
ต้อง supply มันยังเยอะกว่าตลาด
ครับ
demand แน่นอนนะฮะแต่นี้จุดสมดุลเนี่ยที่เขามองว่าน่าจะเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้ามองมองจริงเขามองไตรมาสสาม
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเรามอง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 ก็พูดได้ว่ามันอาจจะใช้เวลาอีกสักหนึ่งปี
ครับ
ในการปรับสมดุลตรงนี้ให้มันเข้ากัน
อืม อืม
นะฮะสัญญาณที่เห็นได้ชัดๆก็คือว่าในส่วนของตัว shale oil ของอเมริกาซึ่งช่วงที่ราคาน้ำมันบูมมากเนี่ย
ครับ
ปริมาณการผลิตพวกนี้มันออกมาเยอะมากงั้น
ครับ
ที่เราเห็นก็คือ shale oil shale gas มันลดลง
อืม
แท่นจุดแท่นขุดเจาะของอเมริกาเนี่ยมันทยอยลดลงไปเรื่อยๆนะฮะตามความต้องการที่มันลดลงเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแรงกดดันให้
ครับ
supply ในอนาคตอีกหนึ่งปีเนี่ยผมคิดว่ามันมันจะปรับเข้าหาจุดสมดุลกับมันเองเพียงแต่ว่า ในแง่ของราคาน้ำมันก็คงถ้าไม่มีปัจจัยอื่นที่เป็นเรื่องความมั่นคงเข้ามาเนี่ยก็ยังคิดว่า
ครับ
มันคงต้องต้องใช้เวลาระยะเวลาอีกหนึ่งปีในการที่จะทำให้ demand เนี่ยมันกลับมาดึงดึงราคาน้ำมันขึ้นไปได้
ครับครับท่านผู้ชมครับชัดเจนที่สุดนะครับนี่คือประเด็นของปตท.สผ.ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นข่าวร้ายมากกว่านี้ครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมสผ.พอประกาศงบออกมา สี่หมื่น กว่าล้านขาดทุนนะฮะต่อไตรมาสน่าจะเป็นการขาดทุนเยอะที่สุดเนี่ยนะฮะแต่หุ้นขึ้นครับนี่คือคำตอบครับวันนี้ชัดเจนขอบคุณมากครับคุณอภิชัยครับ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้ครับเรามาวิเคราะห์กันทิศทางตลาดหุ้นระยะสั้นจะเป็นอย่างไรในสถานการณ์ที่ต้องบอกว่ามีทั้งข่าวดีและมีทั้งข่าวร้ายแต่หุ้นค่อยๆขึ้นตลอดครับกลับมาวิเคราะห์กันครับ
Ringside สังเวียนหุ้น เทคนิคพิชิตหุ้น
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นช่วงเทคนิคพิชิตหุ้นครับถ้าพูดถึงว่าข่าวที่เกิดขึ้นในระยะสั้นข่าวร้ายเยอะนะครับแต่สังเกตไหมครับว่าหุ้นไม่ลงเริ่มข่าวร้ายจากเรื่องของกรณีไทยพาณิชย์ที่มีการตั้งสำรองกรณี เอส เอส ไอ ตอนนั้นขาดทุนมหาศาลครับราคาหุ้นไทยพาณิชย์ไม่ลงครับ ข่าวร้ายที่สองตามลงมาด้วยปตท.สผ.มีการขาดทุนร่วม สี่หมื่น กว่าล้านและมากกว่าที่มีการคาดการไว้ก่อนหน้านี้จากประเด็นเรื่องของการด้อยค่าของราคาน้ำมันเนี่ยนะครับสินทรัพย์เนี่ยนะครับ แต่ราคาก็ไม่ลงครับขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นข่าวร้ายที่เราทราบกันดีอยู่แล้วหรือข่าวร้ายที่เกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยการที่มีผลกระทบเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีน้อยมากครับเพราะว่าตลาดมีการรับรู้ไปแล้ว ส่วนประเด็นล่าสุดที่มีหลายคนกังวลเกี่ยวเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวเลขการส่งออกเดือนกันยายนออกมาติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าทำให้ทั้งปีทุกคนยอมรับแล้วนะครับว่าส่งออกทั้งปีน่าจะติดลบมากกว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่า จี ดี พี เราไม่เกินสามแน่ๆนะครับ การเกิดภาพลักษณะเช่นนี้ถึงแม้จะเป็นข่าวร้ายแต่เป็นข่าวร้ายที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอะไรครับนั่นคือสิ่งที่จะต้องมาคุยกัน ส่วนสิ่งที่จะต้องโฟกัสต่อไปกำลังจะเรียนให้ ท่านนักลงทุนทราบก็คือว่ามันไม่มีอะไรที่เลวร้ายไปกว่านี้ก็แปลว่าราคาหุ้นยังเป็นลักษณะการค่อยๆขับเคลื่อนขึ้นได้ครับขับเคลื่อนขึ้นยังไงไปสังเกตกันที่การวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ จากภาพแรกสิ่งที่เราเห็นก็คือการเคลื่อนไหวของ SET Index เนี่ยนะครับจะมีการทะลุนะครับสัปดาห์ที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย แถวนี้เป็นฐานแล้วครับถึงแม้ระยะสั้นยังไม่ได้ขึ้นไปไหนไกลผมเคยบอก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นไปได้นะครับแต่ว่าการจะขึ้นแรงขนาดไหนจะต้องดูการขับเคลื่อนที่เป็นส่วนประกอบครับส่วนประกอบผมเล่าให้ฟังแล้วว่าดูหุ้นที่เกิดข่าวร้ายว่าขึ้นหรือไม่ ถ้าหุ้นที่เกิดข่าวร้ายขึ้นผ่านแนวต้าน ก็หมายความว่าตลาดรวมก็จะไปด้วยครับภาพแรกนี้เป็นการเคลื่อนไหวนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์เห็นไหมครับจุดสูงสุดอยู่บริเวณเดียวกันหมดเลยครับหนึ่งสี่หกถึงหนึ่งสี่เจ็ดโดยประมาณ ระยะสั้นยังไม่ได้ทะลุนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่ำกว่าฐานเดิมเพราะฉะนั้นสังเกตไทยพาณิชย์ก่อนนะครับควรจะทะลุหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด ภาพต่อไปเป็นไฮไลท์ล่าสุดครับซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของปตท.สผ.ซึ่งสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับสผ.เนี่ยมีข่าวร้ายแต่ราคาไม่ new low ครับนี่ low แรก นี่ low ที่สองนี่ low ที่สามเพราะฉะนั้นถ้าสผ.ทะลุเจ็ดสิบห้า ก็เป็นสัญญาณซื้อในกลุ่มพลังงานเหมือนกัน สองสามภาพนี้เป็นสัญญาณที่บอกให้รู้ว่า ยังไม่มีข่าวร้ายนี่ข้อแรกครับข้อที่สองฐานแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย ยังเป็นฐานที่สำคัญ ข้อที่สาม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย ยังเป็นไปได้ครับแต่การขึ้นแรงหรือขึ้นไม่แรงนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในรายสัปดาห์ในแต่ละสัปดาห์นั้นสุดท้ายนี่คือการเคลื่อนไหวของ SET Index ครับมีสองมุมมองครับหนึ่งก็คือจากจุดนี้ไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าๆปัจจุบันตีขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เลยครับ อีกจุดหนึ่งก็คือแกว่งตัวอยู่แถวนี้แต่ห้ามต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย และค่อยแกว่งตัวขึ้น มีสองกรณีครับที่จะเกิดขึ้นครับ สุดท้ายครับท่านที่ลงทุนไว้ก็แปลว่าว่าท่านต้องมีหุ้นอยู่ในพอร์ตนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เล่าให้ท่านฟังมาโดยตลอดแล้วนะครับและสิ่งที่จะตอกย้ำก็คือว่าสถานการณ์การลงทุนในระยะสั้นนะครับหรือภาพการลงทุนในระยะสั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่มีอะไรน่ากลัวครับ เสาร์นี้แล้วครับท่านไหนว่างนะครับผมจะไปพูดในงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มและทิศทางประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับใครสนใจที่จะไปฟังสัมมนาผมพูดเองนะครับเก้าโมงถึงเที่ยงจัดที่สมาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ซอยงามดูพีครับ สนใจเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ website เอก อินเวสเมนต์ ดอท คอม นะครับหรือโทรไป ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม แปด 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 เอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ